ปลาหน่อไม้ มันมีอยู่6 โน จงบัดนี้เอ้าสวน30ไร่ ปลูกไปตัดไปพี่น้องค่ะ คุณแม่ตัดเองบ่ได้ก็ให้คนอื่นมาตัดให้ปลูกไปตัดไปพี่น้องจ้าอันใดมันใหญ่เขาก็ตัดขาย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาทุกผู้ทุกคนทั้งชาวไทยชาวโลกชาวยุโรปพี่น้องที่เขามาติดตามคุณแม่ในช่อง คุณแม่เฮ็ดสวนพี่น้อง เฮ็ดไปสารพันอย่าง เฮ็ดไป หลายเติบแล้วก็เลยมานั่ง นั่งไปนั่งมาคิดไปคิดมาพี่น้อง ได้ของมาอวดพี่อวดน้อง กะ สิมาอวดพี่อวดน้องแล้วก็สิพาพี่พาน้องไปเฮ็ดต่อแต่เฮ็ดตอนนี้นั่น คือไปเฮ็ดทำคอนเทนต์พี่น้องสิไปเฮ็ดคอนเทนต์ค่ะพี่น้องคอนเทนต์ทำลง YouTube พี่น้องมาสิพาไปเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดวางหันนั้นเฮ็ดเมื่อยเมื่อยแล้วสักพักหนึ่งพี่น้องค่ะได้อุปกรณ์ได้สิ่ง ที่จะมาอวดพี่อวดน้อง แต่ว่าบ่ท่านได้อวดก็เลยจะมาอวดอัดตอนนี้แหละฮะเมื่อก่อนว่างไว้ว่างหันค่ะพี่น้องค่ะใส่งานแล้วจังสิมาอวดพี่น้องพี่น้องขอหาได้ของใหม่มา นี่ค่ะกันแดดพี่น้อง <laughs> กันแดดได้มาอันหนึ่ง นี่ นั่นกันแดดดีตัวนี้ตัวนี้ก็ดีพี่น้องแต่ก็ได้ มาตัวนี้สีแดงแป้นเลยพี่น้องคะ นี่กันแดด ได้มาใหม่ๆสดๆเลยพี่น้อง ใจดีปันยังพี่น้องคะปิด พาพี่พาพี่น้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานต่อพี่น้องค่ะและเฮ็ดหยังตีพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ค่ะพี่น้อง มองนี่พี่น้องมองนี่ ที่คุณแม่นั่งอยู่นี่ เมื่อ2 เดือนก่อน2-3 เดือนก่อนอ่ะเอามาเฮ็ดตรงนี้เฮ็ดอัน เฮ็ดให้หมักเสาวรสมันขึ้นนะพี่น้องหมักเสาวรสขึ้นกำลังจะออกดอกเด้ได้พันธุ์มาจากเชียงใหม่พี่น้องแล้วก็มาได้อีกพี่น้อง อันนี้ ได้คิดนะตอนนี้นะพี่น้องคิดแล้วก็จะลงมือเฮ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็นั่งนั่งคิดเฮ็ดหยังดีเนาะ ก็เลยเอาสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยมาอวดพี่อวดน้องนี่พี่น้องใส่ดีใส่ดีใส่ไปหลาย ชั่วโมงแล้วละก็เลยเอามาอวด <laughs> เห็นมันใส่ดี ใส่ดียังวะ มันบ่ฮ้อน <laughs> แล้วก็ อันนี้ค่ะต้นทุเรียนเห็นบ่พี่น้องเด้อค่อยๆค่อยๆย่างไปเด้อพี่น้องนะต้นทุเรียนของคุณแม่นะยอดมันสูงขึ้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 นไปเรื่อยๆพี่น้องคะภูมิใจเนาะเพราะว่าหมักทุเรียนน่ะมันเป็นอีหยังที่เขาปลูกยากพี่น้องคะอันนี้คุณแม่ซื้อมา20ต้นกับมันเหลือ3ต้นเนาะเหลือ3ต้นไอ้ต้นนี้เขาเอิ้นว่า ต้นนี้เขาเอิ้นว่า ชะนีพี่น้อง ชะนีชะนีคือลิงมันบ่พี่น้อง <laughs> ลิงมันบ่ชะนี <laughs> ต้นนี้ชะนีแล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง เพิ่นว่า สาลิกาแล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง นกกระจิบเพิ่นว่าเนาะตอนที่ซื้อนะแต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันได้มีลูกแต่ว่าคุณแม่ก็มานั่งคิดว่าคุณแม่จะเอายอดนกกระจิบนั่นแหละพี่น้องสิเอามาต่อเป็นหยังจังว่าต่อที่พี่น้อง คุณแม่นั่นปลูกแล้วมันตายปลูกแล้วมันตายแล้วทุเรียนมันปลูกยากเนาะทีนี้ก็เลยมาคิดว่า ถามเพิ่นผู้รู้นะพี่น้องก็คือว่าเอาความรู้เพิ่นผู้นั้นผู้นี้มาผสมผสานนะมาใส่ในสวนเนาะพี่น้องเนาะถามเพิ่นผู้รู้เพิ่นบอกว่าว่าสิยากบ่ตอนมักทุเรียนเพิ่นว่าเฮ็ดจังซี่จังซี่นะพี่น้องคุณแม่ก็เลย ลักจำนะลักจำเอามาว่าจะเฮ็ดคือเพิ่นบอกนะพี่น้องก็เลยมานั่งคิดว่า ไหนใดมันก็เฮาก็ยังเฮ็ดงานได้อยู่ในสวนถึงเฮาจะอยู่คนเดียวเนาะอยู่กับหมากับแมวนี่ล่ะพี่น้องค่ะแต่เฮาก็บ่ได้ย่านหยังเพอเฮามาเฮ็ดงานเฮาก็เฮ็ดงานของเฮาไปสินะพี่น้องก็เลยมานั่งคิดจะไปตอนมักทุเรียนพี่น้องเพราะว่าหนึ่งคุณแม่ปลูกไว้ปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นต้น ทุเรียนต้นปลูกมิดมันนะพี่น้องแล้วก็สิเอายอดแบบนกกระจิบที่ว่าคุณแม่ปลูกมาได้2 ปีแล้วสิเอายอดต้นนั้นไปเสียบนะพี่น้องเพราะว่าการที่เสียบนี่คือการทดลองนะคุณแม่ก็บ่ทันได้ผลลัพธ์แต่ว่าการที่เฮาทดลองก็คือเฮาก็จะค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปอยากให้พี่ให้น้องติดตามเบิ่งว่าการที่คุณแม่ได้ประสบการณ์แต่ละอย่างแต่ละอย่างตรงนี้มันก็ต้องใส่เวลาเนาะพี่น้องเนาะก็ปะไปน้ำกันไปเฮ็ดแล้วไปทดลองน้ำกันพี่น้องค่ะมื้อนี้จะทดลองตอนทุเรียนพี่น้อง สิ่งที่ได้มามื้อนี้ใหม่ๆสดๆก็บอกเลยเนาะได้มา2อย่างอันนี้บ่เกี่ยวของแต่มันกันได้กันแดด มีดค่ะมีดคัตเตอร์ แล้วก็ ถุงค่ะพี่น้องถุง เฮ็ดหยังก็วางแผนเตรียมพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยคุณแม่ก็ได้อันนี้พี่น้องค่ะได้ อันนี้ของเก่าเฮาบ่ต้องซื้อนะพี่น้องมันมีอยู่สกอตเทปแล้วก็จะไปเอายอดมักทุเรียนอยู่ทั้งพุ่นแหละพี่น้องอยู่ทั้งพุ่นอยู่ใกล้ๆสาแล้วก็ไอ้ที่กุดปลูกต้นนั้นมันที่มันใหญ่นั่นขึ้นมาน่ะมันต้นนึงก็อยู่ใกล้ๆสาคือกันจะเอาจากตรงนั้นไปตอนจากตรงนี้แล้วก็ลองเฮ็ดลองเบิ่งไปพี่น้องไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะไปพี่น้องค่ะ หลังจากคุณแม่ให้เบิ่ง ก็จะให้เบิ่งต้นทุเรียนยอดมันติดตอนได้เพิ่นว่ายอดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเอายอดอ่อนๆนี่เนาะ คู่เพิ่นผู้รู้เพิ่นบอกมานะพี่น้องค่ะคุณแม่ก็เรียนรู้จากเพิ่นเนาะการที่เพิ่นบอกเฮาบ่ได้มาลงมือเฮ็ดเฮาก็จะบ่ฮู้เนาะว่าเฮาสิได้ผลลัพธ์หรือบ่ได้ผลลัพธ์แต่การที่เฮาได้เฮ็ดไปแล้วนั่นถึงมันบ่ได้ผลลัพธ์แต่เฮาก็มีประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ล่ะที่คุณแม่ว่ามันเป็นต้นชะนีพี่น้อง ต้นมักทุเรียนชะนีเนี่ยใบมันก็จะยาวๆเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ดอกต้นไม้แต่ละต้นก็ได้พี่น้องอ่ะเดี๋ยวคุณแม่สิพาไปอีกเด้อพี่น้องเด้อย่างไปป๊าบแป๊บเดียวเนาะพี่น้องย่างไปมองอัน ต้นหมักทุเรียนสาลิกาพันธุ์นั้นเอามาจากจังหวัดพังงาพี่น้องค่ะไปเด้อไป แดดเปียงเปียงคือจังฝนสิตกนะพี่น้องเนาะ อันนี้พี่น้อง คุณแม่จะพาเขามาย่างเบิ่งมันก็จะหกในจังน้อยกับบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะอยู่ในป่าในดงอยู่ในสวนก็จะประมาณนี้ละสิให้มันอยู่ใน เมืองในนาคือคอนกรีตที่เฮาย่างมันบ่แม่นเนาะพี่น้องย่างในป่าก็ธรรมดาเนาะ อันนี้พี่น้องนะตัวนี้นะมันเป็น สาลิกาพี่น้อง ทุเรียนพันธุ์สาลิกาเพิ่นว่า จากแมนบ่แมนเนาะคุณแม่ก็ว่า คันมันแมนหรือบ่แมนคุณแม่ ก็บ่ฮู้คือกันแต่เห็นว่ามีช่วงหนึ่งนะเนาะพี่น้องเนาะ มองนี่ปวกกินหากมันนะพี่น้องปวกกินหากกินรากมันนี่พี่น้องเอ้ยคุณแม่เอายามาฉีดเนาะเมื่อ3 เดือนที่แล้วพี่น้อง มันตายแล้วมันฟื้นใหม่พี่น้องค่ะ มันฟื้นใหม่คุณแม่ก็เข้าใจว่ามันสิตายแต่มันรอดขึ้นมาได้มันมียอดให้เห็นพี่น้องเทิงๆพี่น้องแดดเปรี้ยงๆมันก็ทนได้พี่น้องค่ะหมักทุเรียนคุณแม่มันปลูกยากแต่ว่าความภูมิใจที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาได้เนาะแม่ยิ่งโตหน่อยๆเฮ็ดขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ย จะมันมีความสุขเด้อพี่น้องค่ะความสุขนั้นมันบ่ได้หาได้ไกลโตเฮาแต่เฮาสิเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันเกิดเป็นประโยชน์ในโตเฮาเองและก็เฮาเหลือเฮาก็แบ่งปันเพื่อนฝูงพี่น้องค่ะมันมีความสุขที่ลึกซึ้งเด้อพี่น้องเด้อมึงนี่ ยอดมันเด้อเนี่ยเขาเอิ้นว่ายอดทุเรียนสาลิกาแต่คุณแม่ก็จะบ่เอาตัวนี้ดอกพี่น้องเรื่องหยังจะบ่เอาตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เห็นมันยอดมันแตกบ่หลายแล้วก็ใบมันหน่อยๆเลี้ยวๆเนาะพี่น้องนะ ใบมันเลี้ยวๆมันเป็นตะคือสิติดยากเนาะอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของคุณแม่อย่าเอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อคุณแม่จะลองเฮ็ด อ่ะไปพี่น้องไปเบิ่งไอ้ตัวคุณแม่จะเอาพี่น้องขาไปนำกันนะตอนนี้เด้ออยู่ข้างๆกันนี่ละพี่น้องย่างไปพี่น้อง เนี่ยต้นนี้พี่น้องค่ะ ต้นนี้มันอยู่ริมสระพี่น้อง <coughs> เนี่ยคุณแม่จะเอาก็คือจะเอาต้นนี้ แต่ก็แนมเบิ่งว่าสิเอายอดสูงๆกับปิตาสิต้นมันแท้เลยพี่น้องค่ะ มันมีอยู่ยอดเดียวไอ้ต้นนี้ อันเพิ่นว่านวลทองจันทร์หรือว่านวล อีหยังนี่ละจ้ะนวลนี่ละมันพันนี่ละพันเพิ่นว่าพันมาจากพุ่นละพี่น้องจังหวัดจันทน์มันเป็นพันธุ์ใหม่ จากเป็นพันธุ์อีหยังคือเขาอาจจะขายเขาอยากจะขายเขาก็เว้าไปก็บ่ฮู้ความที่เฮาก็อยากได้เฮาก็ซื้อมาได้เห็นความแตกต่างใบมันพี่น้องค่ะใบมันใหญ่พี่น้องใบมันใหญ่คุณแม่ก็บ่ฮู้ว่าทุเรียนต้นนี้มันเป็นพันธุ์อีหยังกันแน่แต่เพิ่นว่านกกระจิบ มันก็คือกระจังมันแม่นบ่คือว่านกอีหยังเนี่ยคือว่านวลทองจันทร์นี่ล่ะจำบ่ได้เลยพี่น้องก็สร้างมันเถอะเนาะแต่ที่แน่ๆพี่น้องมันมีอยู่ ยอดเทิงๆนู้นสิเอาอีหลีก็สิโตนมันสิได้มัน แต่จังใดก็ต้องเอาจำเป็นพี่น้อง แต่ก็สิเอาหมองนี่ละพี่น้องเอ้ยมันมีสองยอดเด้พี่น้องนี่ นี่มันมีสองยอดยอดนี่เด้เทิงๆนี่แล้วก็มันมีนี่ยอดนี่ยอดนี่จังไดจังไดก็ตัดสินใจเอาตัวนี้เลยกั้นใจเอาพี่น้อง ความที่ว่าเสียดาย แต่ว่าเสียดายเขาก็อยากทดลองเนาะพี่น้องเนาะการที่เขาอยากทดลองเขาก็ต้องลงทุนแม่นบ่พี่น้องเออเอาตัวนี้ละพี่น้องหนึ่งสองสามเอาบัดนี้ เออ นี่ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วนี่ ได้แล้วจะไปทดลองพี่น้องคะ นี่ ได้แล้ว นี่ ได้มาจากนี่ ตัดมาโอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขอโพยเด้อลูก อย่าได้โกรธ อย่าได้โกรธแม่จนตายได้ลูก ขอโทษขอโพยหลายๆ อ่ะไปแม่สิไป ให้เจ้าไปอยู่เฮือนใหม่ หลังใหม่งามๆไปน้ำแม่ หลังจากได้มาแล้วนี่นะพี่น้องต้นนี้ล่ะนี่ ยอดมันก็สูงอยู่ต้นนี่ปีหนึ่งพี่น้องคะ ปีหนึ่งที่คุณแม่ปลูกมิดมันพี่น้อง แล้วก็จะได้ มาตอนเอายอดมาแล้ว ใบมันก็คล้ายๆกันพี่น้อง ใบมันคล้ายๆยอดก็ใหญ่เนาะแต่ว่าก็จะได้ลงมือเฮ็ดนะตอนนี้แหละพี่น้องอ่ะมาตามเบิ่งเด้อนะพี่น้องเด้อ ตามเบิ่งน้ำกัน จะตัดเลยได้พี่น้องจะลงมือเลยพี่น้อง บ่ลังเล่แล้วพอได้พันธุ์มันมาแล้วพี่น้องคะ อันดับแรกคุณแม่ก็จะเอามองนี้ละพี่น้อง เอามองนี่ทีมบ่ฮู้ดอกว่ามองได้ดีพี่น้องเพราะว่าคุณแม่ก็บ่เคยเฮ็ดแต่ว่า ผู้เพิ่นรู้เพิ่นบอกมาตัดจังซี่พี่น้อง ได้อันนี้ เชือกกาวเลยดึงได้ละพี่น้อง ดึงได้ก็จะติดมองนี่ละพี่น้อง ลองมือพันเฮ็ด นี่จะเริ่มพันจากนี้เลย ตัดถุงพี่น้อง อยู่นี่ล่ะ มา บ่ได้ลงทุนหยังมากเพราะว่าบ่ได้ไปร้าน ซื้อพวก เรียบร้อยแล้วมาบัดนี้เบิ่งหมดใกล้ๆจะอธิบาย อันตรงนี้ก็จะล่มเขาบ่ได้ทั้งเบิดล่มเขาบ่ได้ละเขาก็เอายอดมาเสียบยอดไว้อยู่นี่ อันอาจารย์เพิ่นบอกครู่ผู้เพิ่นบอกนะผู้เพิ่นสอนมานะเพิ่นว่า20มื้อก็จังมาเปิดเบิ่งคันเปิดเบิ่งแล้วเพิ่นว่า ตัวนี้นะคันเบิ่งว่ามันติดแล้วเฮาก็จังค่อยๆกันตรงนี้บ่ให้น้ำเลี้ยงไปเลี้ยงเทิงๆแต่ณตอนนี้เอาตัวนี้ให้มันติดก่อนเพิ่นว่าประมาณตั้ง20มื้อพี่น้อง20มื้อคุณแม่ก็จะนับไปตั้งแต่มื้อนี้ไปพี่น้องก็ค่อยๆศึกษาเบิ่งไปพี่น้องเพราะว่าหมักทุเรียนนี่เบิ่งแล้วมันก็ได้ปีกว่ามันก็เป็นตายอดมันก็งามมันก็เป็นตาจะรอด แต่ความที่เฮาคิดไปเองเฮาบ่ลงมือเฮ็ดเฮาก็จะบ่ได้รู้ผลงานเฮาในเกิดว่าเฮาบ่ฮู้เฮาก็จะบ่ได้ ศึกษาเรียนรู้ไปพี่น้องคุณแม่ก็เฮ็ดตรงนี้เข้าใจว่ามันจะได้ก็จังค่อยๆมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอาซ้ำนี่ล่ะที่ได้เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในสวน30ไร่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ล่มซ้อยๆพุ่นน่ะมะพร้าวก็จะหล่น ได้เวลาก็สิได้กลับบ้านกลับซองเมื่อได้พี่น้องไปเมื่อนำกันพี่น้องค่ะอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องค่ะ พุ่นนะ